สวัสดีค่ะ พี่บิงไบมาแล้วค่ะ วันนี้พี่บิงไบจะมาชวนน้องๆและเพื่อนๆ มารู้จักตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทย พร้อมกับนับจำนวนหนึ่งถึงสิบไปด้วยกันค่ะ เรามารู้จักตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยกันเลยนะคะหนึ่งอาราบิกหนึ่งไทยสองอาราบิกสองไทยสามอาราบิกสามไทยสี่อาราบิกสี่ไทยห้าอาราบิกห้าไทยหกอาราบิกหกไทยเจ็ดอาราบิกเจ็ดไทยแปดอาราบิกแปดไทยเก้าอาราบิกเก้าไทยสิบอาราบิกสิบไทย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ได้เห็นความแตกต่างของตัวเลขอาราบิกและตัวเลขไทยกันไปแล้ว ต่อไปเราไปฝึกนับจำนวนหนึ่งถึงสิบพร้อมกันนะคะ
เริ่มนับจำนวนยูนิคอร์นพร้อมกันนะคะ หนึ่ง หนึ่งอาราบิก หนึ่งไทย นับจำนวนน้องหมาพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สองอาราบิก สองไทย นับจำนวนน้องแมวพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามอาราบิก สามไทย นับจำนวนน้องกระต่ายพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อาราบิก สี่ไทย นับจำนวนน้องลิงพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอาราบิก ห้าไทย นับจำนวนน้องหมูพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอาราบิก หกไทย นับจำนวนน้องปลาพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดอาราบิก เจ็ดไทย จำนวนน้องหมีแพนด้าพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดอาราบิก แปดไทย นับจำนวนน้องเพนกวินพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าอาราบิก เก้าไทย สุดท้ายแล้วนับจำนวนนกแก้วพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบอาราบิก สิบไทย
ถ้าน้องๆคนไหนชอบที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกันกับพี่บริ้งไบร์ทช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่บริ้งไบร์ทด้วยนะคะ ค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย